สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนี้มาดูอาการนะครับแม่พังดีวาแล้วนี้มาดูพ่อควานเป็กนะครับ
พอต้องค่อย
น่าจะนะครับล้างตา
ถ้าค่อยยัดให้ใส่5 เม็ดพอนะ
นะครับให้คุณนะครับ
ใส่ยา ตัวนี้หายไป
คุณยายดีวานะครับแม่ๆทุกๆวันเลยนะครับ
ยัง
มาดูอาการ คุณเป็กสิล้างตาบ่ครับ
ล้างตา
ถุงละ10 เม็ด
เอ๊ะวิตามินซี5 เม็ดก็ได้
เตมินซี่ตีนี่
เงาหน้ารถนี่
10 เม็ดแต่10 เม็ดเป็นอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยก็หมอสั่งมาเลยเนาะ เถียงจะได้
โอ้ยตัวนั้นมันตั้งหาก
ลื่นหมอแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้เนี่ย10 เม็ดอยู่นี่
ผลไม้40ตะกร้าครับ
ขออนุญาตผ่านกล้องนะครับ <laughs> คุณยายดีวา เดี๋ยวจะซูมไปให้แม่ๆดูนะครับอาการ
กำลังกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านนะครับได้2 วันแล้วนะครับแม่ๆคุณยาย
สวัสดีครับโชคโชค อ่านภาษาอังกฤษหน่อยดิ
ใส่ หาภาษาอังกฤษอันนี้ใด
สวัสดีครับคุณแม่
ใส่ Good morning คุณแม่อะไรเนาะนะสวัสดีตอนนะครับ Good morning Good morning คือว่าสวัสดีตอนเช้านะครับ
สวัสดีครับ
Good morning ว่าคุณแม่ชื่อยังเนาะบอกว่ายังช้างรักๆบ่ <laughs> เราจะเป๊ะแล้วที่เป๊ะให้
ภาษาอังกฤษเนาะ
พอควรอัน
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับแม่
Good morning ก็สวัสดีตอนเช้าคุณแม่สวัสดีตอนเช้า
ผลไม้40ตะกร้าครับ พอดีพ่อควานอ่านอังกฤษไม่ออกครับคุณแม่ <laughs> อุ้ยวันนี้ลมแรงครับผม
อันนี้ก็เป็นคุณหมอครับท่านพี่
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับผม
มาแล้วจ้า
คุณหมอดูแลแม่ดีวา
กำลังออกจากโรงพยาบาลครับ
ใส่กล่องที่
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าเลื่อนผ่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพังดีวาด้วยนะครับ
มีแต่ถุงมือ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็มีความหมายสำหรับแม่ดีวานะครับ แวะป้อนผลไม้แม่ดีวาด้วยนะครับตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
วิตามินซีบ่
วิตามินซี
มันก็ไปตัดหญ้าไว้ ตัดหญ้ามากินเงิน
ไปเอาบักนัดอยู่
ขอเชิญเลยนะครับ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ
แล้วห่อนี่ดิ
ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่านเลยนะครับผม
อันนั้น 10
แวะเมตตาแม่ดีวาด้วยนะครับ
สนใจเป็นหมอปะใส่ไร
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ
มันอันเดียวกันนะแกตรงเดียวอะไร
กว่าควันนะครับจะ ใส่ยาเสร็จ <laughs> ก็นานพอสมควรเดี๋ยว ขอได้